คุณต้องมีความมั่นคงในตัวเองก่อน และคุณจะยิ่งมีเสน่ห์ต่อแฟนเก่า วันนี้ต่อให้เทคนิคเทพขนาดไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณมีความกลัวอีกฝ่ายมันเซนได้ครับกฎของความสัมพันธ์คือใครแคร์มากกว่า คนนั้นแพ้ครับเพราะในวันนี้ลักษณะของคุณคือ คุณต้องมีความมั่นใจในตัวเอง คุณต้องไร้ซึ่งความกลัวแบบเพียวๆแล้วเขาจะกลับมาได้ง่ายกว่าครับแต่วันนี้หลายคนติดอยู่ตรงนี้ว่ากลัวเขาเจอคนที่ดีกว่า กลัวเขาลืมอดีตนะครับ กลัวว่าเราจะไปต่อไม่ได้ กลัวไม่เจอคนที่หล่อกว่านี้อีกแล้ว ไม่เจอคนที่สวยแบบนี้อีกแล้วนะครับ ไม่เจอคนที่ดีอะไรก็ตามแต่แบบนี้อีกแล้ว คุณต้องเคลียร์สมองตัวเองให้ชัด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่กลัวนะครับ ว่าเขาจะอยู่หรือจะไป สิ่งนี้จะทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น คุณจำได้ไหมครับ วันที่เขาตามจีบคุณ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาพยายามโทรหาคุณมากที่สุด ติดต่อคุณบ่อยที่สุด คอสายกับคุณเนี่ยนานที่สุด ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของคุณนานที่สุด แต่พอวันหนึ่งที่คุณให้ใจกับเขาไปครับทำไมเขาดูเหมือนไม่สนใจคุณแล้วอ่ะ สิ่งนี้มันเกิดจากการที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความมั่นใจ คนส่วนใหญ่ไม่สามารถกลับมาคบกับแฟนเก่าได้ เพราะบางครั้งส่งแชทไป บางคนก็ลบแล้วก็ยกเลิกข้อความ แล้วก็ส่งใหม่อีก คือ คุณยังมีความกลัว นี่จะเป็น3คำถามที่จะทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณไม่ถาม3คำถามนี้กับตัวเอง คุณจะมีแต่ความกลัวในหัวของคุณนะครับ คือเราต้องถามคำถามที่ชี้นำสมองของตัวเองครับ3คำถามนี้ครับ1ครับ คุณต้องถามตัวเองว่า ใครภูมิใจในตัวของเราบ้าง ในชีวิตนี้ คนส่วนใหญ่จะถามว่าทำไมกูต้องเจอแบบนี้ด้วยวะทำไมมันต้องเจอปัญหาแย่ๆแบบนี้ด้วยวะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยวะทำไมมันต้องล้มเหลวในความรักทุกครั้งเลยวะพอคุณยิ่งถามคำถามลักษณะนี้มันเป็นคำถามเชิงลบไงคุณก็จะเกิดความกลัวผลิตความกลัวผลิตความกลัว ซึ่งคุณเคลียร์ความกลัวไม่ได้ไม่ขาดแต่ถ้าคุณถามลักษณะนี้ใครภูมิใจในตัวของเราบ้าง ผมก็พยายามตอบคำถามว่า พ่อก็ภูมิใจในตัวของเราแม่ก็ภูมิใจในตัวของเราสิ่งนี้มันจะทำให้สมองของคุณเริ่มที่จะไม่กลัวอะไรมากขึ้นคำถามที่2ครับ เราเก่งในเรื่องอะไรบ้างคำถามที่3ครับที่คุณต้องถามกับตัวเองครับ เราภูมิใจอะไรในตัวเองบ้างครับลองถามคำถามนี้ดูดิแล้วสมองจะผลิตคำตอบที่ดีๆขึ้นมาครับเพราะเนี่ยความกลัวที่มันมีในหัวต่างๆพวกนี้มันจะค่อยๆหนีจากคุณโดยอัตโนมัติ ภูมิใจในตัวเองนะครับภูมิใจอะไรบ้างอย่างน้อยๆก็เลี้ยงลูกมาได้นะครับอย่างน้อยๆก็ทำงานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มาได้นะครับอย่างน้อยๆเงินเดือนเงินดาวมันอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายต่างๆแต่เราก็สามารถจุนเจือครอบครัวได้อย่างน้อยๆก็มีงานทำก็ภูมิใจในตัวเองอย่างน้อยๆก็เรียนจบ อะไรบ้างครับที่คุณภูมิใจในตัวเอง และทุกวันคุณจะตื่นขึ้นมาด้วยการที่คุณจะนั่งสงสัยว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ฉันไม่ค่อยหลับฝันถึงแฟนเก่า ทำไมหลับเร็วจัง ทำไมหลับสนิท เพราะอะไรครับเพราะถ้าสมองของคุณมันผลิตความคิดดีๆที่มีต่อตัวเองได้ความกังวลจะคลายพอความกังวลคลายเนี่ย มันทำให้สมองผ่อนคลายทำให้คุณหลับลึกมากขึ้นครูคมเลยมี37จิตวิทยาครูคมจะบอกให้นะคอร์สพัฒนาตัวเอง ส่วนใหญ่เขาไม่ได้สอนเรื่องนี้เขาอาจจะบอกกว้างๆว่าให้คุณรักตัวเองแล้วมันรักยังไงรักตัวเองอะนะครับกินกาแฟก็รักตัวเองอ่านหนังสือก็รักตัวเองอาบน้ำก็รักตัวเองทาครีมก็รักตัวเองแต่งหน้าก็รักตัวเองออกกำลังกายก็รักตัวเอง สรุปแล้วคำว่ารักตัวเองนี่มันคืออะไรเขาอธิบายกว้างๆครับ การรักตัวเองที่ดีที่สุดคือการทำให้ความคิด สมองของคุณเองเนี่ยรู้จักตัวคุณเอง 100% นั่นคือการรักตัวเองที่ดีที่สุดมันคือการเข้าใจครับเข้าใจว่าทำไมกูต้องกลัวด้วยวะทำไมกูต้องคิดถึงด้วยวะทำไมมันต้องฝันด้วยวะคือการเข้าใจตัวเองทั้งหมด พอคุณเข้าใจตัวเองเนี่ยคุณจะไม่ด่าตัวเองคุณจะไม่โทษตัวเองคุณจะไม่เกลียดตัวเองและคุณจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นครับพอคุณเข้าใจตัวเองมันจะมี37จิตวิทยาถ้าคุณถามตัวเองทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมาอย่าว่าแต่แฟนเก่าเลยครับ ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นครับถ้าคุณถามคำถาม37จิตวิทยานี้ครับผู้คมจะบอกให้นะเรื่องนี้มันมีเว็บไซต์ของต่างประเทศนะครับชื่อ Udemy เป็นคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง คุณเชื่อไหมครับคำถามลักษณะนี้ เขาขายกันในราคา 32,000 พิมพ์คำว่าครูคมตามด้วยหมายเลข7ครับ แล้วบอทจะส่งทั้ง37ประโยคนี้นะครับ ให้กับคุณในตอนนี้คุณจะได้37จิตวิทยาในการถามตัวเองแล้วทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ทำให้คุณเข้าใจคุณมากขึ้น
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืด เป็นสาย dark นะครับ เป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่3หรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมด คุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า 590 ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ 1 เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ